ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาหว่านแหนะครับ มาหว่านแหท้ายเขื่อนนะครับ ก็บรรยากาศเย็นๆนะครับ ท้ายเขื่อน นะครับ แต่วันนี้มาคนเดียวก็เลย อาจจะ ถ่าย ไม่ไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรา ดูผลงานก็แล้วกันนะครับ ครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ครับ ก็อันนี้บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเราจะหว่านตาม อ่า เนี่ยครับ น้ำน้อยๆอย่างเงี้ย น้ำน้อยๆอย่างเงี้ย เราจะหว่านเลาะๆริมน้ำน้อยๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ น้อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่าไปใกล้ๆเขื่อนก็ไม่ได้ น้ำลึกนะครับ ก็วันนี้แหที่เอามาก็จะเป็น อ่า แหประมาณห้าเซนนะครับ แหห้าเซนเพานะครับ แล้วก็จะมีรองเท้า รองเท้าเนี่ย มันจำเป็นนะครับ ต้องใส่ เพราะว่า ท้ายเขื่อนเนี่ย มันมีพวก แก้วพวกขวดเยอะนะครับ ต้องใส่ ถ้าไม่ใส่ไม่ได้เลย เดี๋ยวไปเหยียบ แก้วแตกๆ ขวดแตกๆ ที่เขาโยนทิ้งลงมา หรือว่ามันมาตามน้ำเนี่ย มันเยอะมากๆนะครับ ครับ เดี๋ยว ไปเริ่มเลยแล้วกันครับ ขอใส่รองเท้าก่อนนะครับ ขอใส่รองเท้าก่อนแล้วกัน นะครับ รองเท้านี่จำเป็นมากสำหรับท้ายเขื่อนเนี่ยครับ ถ้าไม่ใส่เนี่ย เดินอาจจะเหยียบแก้วก็ได้นะครับ ครับ แหเรามาประมาณเนี่ยครับ แห แหเผานะครับ ครับ เดี๋ยวเรามา ดู ผลงานครับ ดูผลงานเลย ก็เลาะๆน้ำตื้นๆเนี่ยครับ เลาะๆน้ำตื้นๆ อาจจะไม่เห็นช็อตที่ อ่า ไปหว่านนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวจะต้องตั้งกล้องไว้ไกลครับ ครับ เดี๋ยวดูภาพรวมแล้วกันครับ ครับ วันนี้ก็มาคนเดียว เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้มุมนี้เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเราไปมุมนี้ก่อน นะครับ มุมนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว ค่อยขยับมามุมด้านด้านนี้นะครับ เดี๋ยว ขอไป อ่ะ เริ่มหว่านมุมนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขอ อาจจะภาพอาจจะ เบลอหรืออาจจะไกลหน่อยนะครับ อาจจะ ช็อตเด็ดๆอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่ามีปลาขึ้น ปลาขึ้นอยู่ เอ่อ ด้าน ด้าน ด้านมุมเนี้ย ด้านมุมเนี้ย เดี๋ยวเราไปหว่านข้างบนดูก่อนนะครับ อ่ะครับ เดี๋ยว ไปเลยแล้วกันครับ นี่นะครับ ปลาก็ ปลาก็พอมีตัวนะครับ ปลาก็พอมีตัว แต่ว่า หินมันเยอะ ปลาพอมีตัวนะครับ เป็นปลาตะเพียนหางแดงนะครับ ปลาสร้อย พอมีตัวนะครับ แต่ว่าหินมันเยอะ มันก็เลย ปลามันก็เลยไม่เข้า ไม่เข้าเผา ต้องใช้งมเอาครับ ครับ เดี๋ยวเรา เราไปมุม มุมนี้ครับ น้ำ เบาๆหน่อยนะครับ น้ำเบาๆหน่อย ไอ้ที่ไปมุมนี้น้ำเบาๆเพราะว่า อ่า หินมันจะน้อย <laughs> หินมันจะน้อย หินมันจะน้อยหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำแรงๆในหินมันจะเยอะ อ่า แถวนี้หินมันจะเยอะ เราก็เลยจะไปเนี่ยครับ ช่วงน้ำน้อยๆหน่อย ครับ ครับ ก็ ปลามันพอมีตัวนะครับ ปลาพอมีตัว ปลาพอมีตัวนะครับ แต่ว่า หินมันเยอะ นี่นะครับ ก็จะมีปลา พวก ปลาตะเพียนหางแดง ปลาสร้อย พอมีตัวนะครับ นี่ครับ พอมีตัวเหมือนกันแต่ว่า วันนี้ไม่เยอะก็คือ เขาบอกว่าปลามาเมื่อวานนี้ วันนี้ปลามัน น้ำมันเริ่มใสแล้ว เมื่อวานนี้ฝนมันตก น้ำมัน น้ำมันขุ่นหน่อย เขาปิด เขาเปิดประตูเขื่อนน้ำมันขึ้นนะครับ ก็เลยมีตัววันนี้น้ำใสแล้วปลาถอยแล้ว โอเคครับก็ วันนี้เราน่าจะ ต้องพอแค่นี้ครับเพราะว่า เอาแค่ เอาเอาแค่พอกินนะครับเอาแค่พอย่างก็พอแล้วเดี๋ยวสรุปปลานะครับสรุปปลาแล้วกัน ก็ปลาก็จะได้ ได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้า พอ <coughs> เป็นปลาสร้อยนะครับเป็นปลาสร้อย พอได้ พอได้ย่างกินแหละ นะครับ ก็ พอเอาเอาแค่พอย่างพอต้มกินนะครับก็ได้ประมาณสัก หน่อยนึง นะครับ ย่างสัก <coughs> สิบตัวต้มสักสิบตัวอะไรประมาณนี้ครับ กับประมาณ ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ปลามัน มันขึ้นเยอะนะเดี๋ยว พอดีถ่ายไม่ได้ปลามันขึ้นเยอะเป็นปลาสร้อย เป็นปลาสร้อยไซส์เล็กกว่าตาแหนะครับเป็น เอ่อเดี๋ยวลองดูไซส์นะครับ ก็คือไซส์อย่างเงี้ยมันน้อยนะครับก็คือไซส์มันจะเล็กกว่านี้มันจะลอดตาแหนะครับ ก็คืออยู่ประมาณสัก ใหญ่กว่านิ้วโป้เนี่ยปลาช่อนจะไอปลาสร้อยจะใหญ่กว่านิ้วโป้ตัว ตัวเล็กมากพอหว่านไปก็ กระโดดหนีหมด นะครับก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับหมายก็ พอดีเมื่อวานนี้ไม่มีเวลามาเขาบอกว่าเมื่อวานเนี้ย มัน เขาเปิดประตูระบายน้ำน้ำมันขุ่นหน่อยปลามันเล่นน้ำ พวกปลาตะเพียนพวก ปลาสร้อยเยอะมากเมื่อวานเนี้ย แต่มาวันนี้คือ น้ำมันใสแล้ว แล้วก็ ตัวปลาก็บางตัวใหญ่ๆครับครับวันนี้ปิดคลิปที่ อ่า ตะวันเย็นๆสวยๆนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ